ทำวิธีนี้เนี่ยกลิ่นฉุนจะหายไปเยอะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เมนูวันนี้นะคะ สมาชิกอยากจะทานสุกี้ค่ะ เราก็เลยสั่งมาทานที่บ้านนะคะ แต่ป้ามีเซี่ยงจี้อยู่ลูกนึง ซึ่งป้าเองเนี่ยทานไม่เป็นค่ะ พ่อบ้านกับคุณยายเนี่ยจะชอบทานนะคะ วันนี้ป้าก็มีวิธีทำเซี่ยงจี้ทำอย่างไรให้ไม่มีกลิ่นฉุนค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ นี่ค่ะเซี่ยงจี้ซื้อมาลูกนี้นะคะ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกสาวซื้อมานะคะเอาล่ะค่ะ เราทำอย่างไรจะไม่ให้มีกลิ่นฉุนค่ะเอาล่ะเริ่มจากนี้เลยค่ะเลาะพังผืดด้านในออกมานะคะ นี่แหละตัวนี้แหละคือตัวที่กลิ่นรุนแรงเลยล่ะค่ะ นี่เป็นการทำครั้งแรกของป้านะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยไปทานนอกบ้าน พ่อบ้านกับคุณยายมักจะสั่งทาน ป้าเองจะไม่ทำทานในบ้านนะคะ เพราะว่าสมาชิกอย่างลูกหรือว่าป้าเนี่ยก็ไม่มีใครทานกันนะคะ ลูกสาวเขาก็เข้าใจว่าเอามาหั่นหั่นลวกก็ใช้ได้แล้ว ให้แม่เนี่ยทำให้ป๊าป๊าหน่อย <laughs> จริงๆแล้วมันมีหลายขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็มาเอาพังผืดเนี่ยออกให้หมดเลย เลาะออกให้หมดเลยค่ะ มันเป็นตัวที่กลิ่นรุนแรงมาก ป้าเองจะไม่ทานเลย เคยทานสมัยสาวๆนะคะ ทานไป1ชิ้นที่ร้านดังแห่งหนึ่งนะคะ โอ้ย มันมีกลิ่นฉุนค่ะ ทำให้ประทับใจแล้วก็ไม่ทานอีกเลยค่ะ <laughs> ประทับใจหรือว่ายังไง <laughs> ไม่ทานอีกเลย จำมาตลอดเลยค่ะ จริงๆมันไม่รุนแรงขนาดนั้นหรอกนะคะ กลิ่นนะคะ แต่ว่าป้าไม่ชอบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็นำมาคลุกเคล้าเกลือนะคะ หรือว่าล้างน้ำเกลือเนี่ยค่ะ ขยำขยำไปสัก 4-5 รอบนะคะ จนเลือดเขาเนี่ยหมดนะคะ เลือดสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ขยำขยำไปค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวขยำสัก 4-5 รอบนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่เลือดยังแดงอยู่เลย ลูกสาวนี่ไม่ทำอาหารไม่เป็น <laughs> บอกลูกไม่รู้ ลูกคิดว่าหั่นๆแล้วก็ทานได้เลย <laughs> เอาล่ะค่ะ ก็ล้างจนแบบว่าน้ำใสแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำมาหั่นได้แล้วค่ะ นี่ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ก็หั่นแฉลบๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือตามชอบได้เลยนะคะ คุณยายกับพ่อบ้านเนี่ยจะชอบทานค่ะ เวลาที่ไปสั่งสุกี้นอกบ้าน หรือว่าสั่งต้มเลือดหมูอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะชอบทานกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปล้างเกลืออีกสัก 2-3 รอบนะคะ รอบนี้นะคะ ใครจะหมักแป้งมันทิ้งไว้สัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้นะคะ ก็จะช่วยลดความคาวไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่สำหรับป้าเนี่ยแค่ล้างเกลือประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะแช่น้ำแข็งไว้ ให้เซี่ยงจี้ของเราเนี่ยเด้งขึ้นมาอีกสักนิดนึง ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าทำวิธีนี้เนี่ย กลิ่นฉุนจะหายไปเยอะเลยล่ะค่ะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปให้คุณยายทานกันค่ะ นี่ค่ะ ลวกในสุกี้ที่เราสั่งมานี่แหละค่ะ คุณยายทานดูคุณยายบอกว่าโอเค ไม่มีกลิ่นฉุนก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ